มาดูเรื่องราวของเจ้าของหอเช่านะคะ หรือว่าหอพักในพื้นที่หาดใหญ่คุณผู้ชมคะ ที่วันนี้อดรนทนไม่ไหวค่ะ ได้เข้าแจ้งความกับทางตำรวจ หลังจากเจ้าของหอพักแห่งนี้บอกค่ะว่า หอพักที่เปิดให้เช่าถูกๆเพียงแค่เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ได้กลายเป็นที่มั่วสุมของนักเสพยาเสพติดค่ะ ตำรวจชุดสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งโรงพักหาดใหญ่ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าของห้องเช่า ชื่อว่ากิมลังค่ะ ตั้งอยู่ในซอยโชคสมาน หนึ่งทับหนึ่ง เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากที่เจ้าของสุดทนและก็ได้รับความเดือดร้อน เพราะว่าจากห้องเช่าได้กลายเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ โดยเฉพาะที่ห้องเช่าหมายเลข สี่ศูนย์สี่ ชั้น สี่ เจ้าของบอกว่าหนักที่สุดเลยค่ะเนื่องจากมีคนแปลกหน้าเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่เป็นอันหลับอันนอน แม้จะมีการว่ากล่าวตักเตือนผู้เช่า และก็ไล่ออกค่ะ แต่ปรากฏว่าคนที่มาเช่าไม่ยอมออกนะคะ จึงทนไม่ไหวแจ้งตำรวจให้เข้าตรวจค้นในที่สุด ซึ่งจากการตรวจค้นภายในห้องพบผู้ชายค่ะ ทราบชื่อคือนายชัยฤกษ์อ่อนรักอายุ สี่สิบสอง ปี นอนอยู่ในห้องนอนสภาพที่มีกลิ่นอับและก็เหม็นสาบส่วนเจ้าของห้องไม่อยู่ค่ะ แต่ว่าจากการตรวจค้นไม่พบสิ่งของผิดกฎหมาย หรือยาเสพติดแต่อย่างใด ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวนายชัยฤกษ์ไปตรวจปัสสาวะ และก็ขณะเข้าตรวจค้นก็ยังมีกระเทยและก็หญิงขึ้นไปยังห้องนี้ด้วยโดยอ้างว่ามาหาเพื่อน นายสำราญอักษรกุลเจ้าของห้องเช่าแห่งนี้บอกค่ะว่า ตัวเองได้ทำห้องเช่าแล้วก็แบ่งห้องให้เช่าทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ห้องค่ะ แล้วก็มีผู้มาเช่าอยู่ทั้งสิ้น สิบหก ห้องนะคะเกือบทุกห้องจะมีปัญหาเกี่ยวกับการมั่วสุม และต้องสงสัยเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหมด อีกทั้งยังพบว่ามีคนแปลกหน้าเข้าออกตลอดเวลา แม้จะขึ้นป้ายเตือนติดไว้ที่ประตูแล้วก็ตาม หากบุคคลภายนอกเข้ามาก็จะแจ้งความดำเนินคดี หรือหากผู้เช่าฝ่าฝืนคำสั่งก็จะไล่ออกเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่มีใครทำตามกฎดังกล่าวนะคะ ตัวเองจึงต้องแก้ปัญหาโดยการแจ้งตำรวจให้มาตรวจค้นดังกล่าวซึ่งทางด้านเจ้าของหอยังบอกค่ะว่าตัวเองเนี่ยนะคะ ปล่อยห้องเช่าถูกๆแค่เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็ยังเปิดชั่วคราวด้วยนะคะ ในราคาครั้งละ หกสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งผู้พักส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้มีรายได้น้อย คนเก็บขยะและก็ลูกจ้างค่ะที่เปิดเป็นห้องเช่า สาเหตุที่เปิดราคาถูกตัวเองบอกว่าสงสารคนยากคนจน แต่กลับกลายเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดของคนในพื้นที่แทนค่ะ